สามสิบเอ็ด ปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี ก่อนเป็นวัดร้างโบราณ สืบสานสองห้าสองสี่ พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์ จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสาน เวลาผันผ่านร้อยสามสิบเอ็ดปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องทาง ก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด February สองพันยี่สิบห้า ตรงกับเดือนสามใต้เดือนห้าเหนือแรมสิบสามค่ำ วันนี้เป็นวันแรมสิบสามค่ำ วันพรุ่งนี้เป็นวันพระนะญาติโยมนะ ดับสิบสี่ค่ำ ดับสิบสี่ค่ำวันพรุ่งนี้เป็นวันพระ ก็เดือนห้าก็จะหมดไป เดือนหกก็จะเข้ามา เดือนหก ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของ อากาศ ภูมิศาสตร์พื้นที่ เกี่ยวกับหน้าหนาวก็จะเข้าสู่หน้าร้อน หน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อนอากาศเปลี่ยนแปลง ก็ทำให้สภาพร่างกายของเรา และท่านทั้งหลายก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปโดยปรับตัวเข้ากับอากาศ บางทีก็มาเป็นหวัดเป็นอานเป็นไข้เป็นเมื่อย ต้องดูแลรักษา สมุนไพรใกล้ตัวนี่อย่าลืมญาติโยม อย่างที่แก้ไข้แก้เมื่อยสมุนไพรใกล้ตัวก็เสาะสรรหาไว้เตรียมไว้ แต่วานี้บ่ได้ออกรายการสด วันที่ยี่สิบสี่ ตื่นนอนที่วัด พระธาตุศรีมหาโพธิ์ตโปธาราม พระเจ้าใหญ่พระพุทธฤทธานุภาพประธานพรฝาง ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอฝางตะวานี้ก็ได้ขึ้นไปพักแรม พักแรมวันที่ยี่สิบสามค่ำก็ขึ้นไป ก็ ตอนเช้าตอน ที่ประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มนี่อากาศ อากาศมัน มันฮ้อนญาติโยมมันฮ้อนมันอบอวล มืดครึ้มฟ้าครึ้มฝน พอ บ่ายตี ประมาณตีสองตีสามก็ฟ้าฝนตกลงมาทะทังอืม ฝนตกลงมาทะทังสะสางล้างส้วย ยังองค์พระเจ้าใหญ่ อืม ที่เป็นฝุ่นเป็นธุลีตลอดถึงสถานที่ เกี่ยวกับถนนหนทางเกี่ยวกับพื้นที่ก็ ชุ่มไปด้วยน้ำฟ้าน้ำฝน ตกสองครั้งญาติโยมตกสองครั้ง คือตก เมื่อแจ้งให้แล้วครั้งหนึ่ง ก็ทำให้ ความชุ่มชื่นเบิกบานแจ่มใส หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ฝนก็บ่เคยตกลงมาสักกำเตื้ออืม กรมอุตุนิยมวิทยาวิทยาบอกว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ย ตลอดถึงวันนี้ตัวก็จะมีฟ้าฝนลมแรง ก็ต้องระมัดระวังอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ที่ เปลวต้องระมัดระวังเรื่องฟ้าฝนลมแรง ฝนน้ำฝนถือว่าเป็นน้ำอมฤตตกลงจากฟากฟ้าสุราลัย แต่บางท่านที่ทำการเกษตรเพาะปลูก เช่นว่าหอมจีนนี่เปิ้นบ่ชอบ ในช่วงนี้เปิ้นกำลังลกหอมจีน ทำให้หอมจีนที่ขึ้นที่มีการหอมนะการหอมที่มีขึ้นมาเปิ้นจะลกบ่ได้ แล้วน้ำฝนนี่มันจะซึมเข้าไปที่ต้นต่อหอมจีนได้จะทำให้หอมจีนเสียสุขภาพเน่าเฟะเปิ้นก็บ่ใครชอบแต่ก็เปิ้นก็รักษาได้รักษาได้เก็บส่วนที่นั้นเข้าอบเข้าอบเข้าลงเก็บพอที่จะได้ขึ้นได้ขายในการทำการเกษตรของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารส่วนอื่นก็วุดขึ้นมาเนอะน้ำฝนนี่ถือว่าเป็นน้ำอมฤตตกลงจากฟากฟ้าสุลาลัยมาประพรมที่ไหนแห้งแล้งแห้งขอดมันก็จะมีความแช่มชื่นขึ้นมาแต่ก่อนโบราณสมัยเป็นลูกหลานเป็นละเอกละอ่อนถ้าฝนตกอย่างอีเปิ้นจะออกปืนไปตามทุ่งนาไปชอบปูนะปูเปิ้นจะออกเป็นรูไปย่ำปูปูสดออกมาเอาปูมาประกอบอาหารมาทำเป็นหมอกปูมาทำน้ำปูแต่ปูประเดี๋ยวนี้ปูพื้นเมืองนี่มันหายไปเหละญาติโยมแต่มีปูพระราชทานปูเกษตรต้องก้งตั้งก้างเออมาใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันหายไปหลายอย่างปลาที่อยู่ในท้องทุ่งท้องนาปลาดุกกิโลตัวน้อยๆบะยาวนะปลาสเด็ดโตอย่างต่างๆที่มันมีอยู่มันก็พลอยหายไปพลอยหายไปแล้วก็มีป่าชนิดใหม่ป่าที่เปิ้นผสมพันธุ์ขึ้นมาแต่ว่าเราเคยได้ดิมรสรสชาติของปูของปลาสมัยก่อนเนี่ยมันคือติดรสชาติเฮามาจิมมากินในปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดญาติโยมถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันบ่เตี้ยงบ่แต๊บ่แน่บ่นอนเปลี่ยนแปลงไปอันนี้เป็นเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมแต่ว่านี่เป็นวันส่งน้ำและก็ มีการถวายพุ่มดอกไม้ มีพิธีการ จากหน่วยงานต่างๆองค์การบริหารส่วนตำบลป้อกำนันป้อหลวงบ้านทุกหมู่บ้านวัดวาอาราม ก็ได้แปลงพุ่มดอกไม้สวยจดงดงามเป็นพุ่มเป็นพุ่ม เอาไปถวายสักการะบูชาองค์พระใหญ่ หรือว่าวัดพระธาตุศรีมหาโพธิ์ตโปธาราม ชื่อว่าพระพุทธฤทธานุภาพประธานพรฝาง ถวายองค์พระใหญ่เสร็จเรียบร้อยก็มีพิธีกรรมไหว้พระสมาทานศีล พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อยถวายจตุปัจจัยไตยทานแด่พระสงฆ์ในพิธี เสร็จแล้วก็มีการชยันโตพรมน้ำ การพรมน้ำพระใหญ่สูง ประมาณสักเกือบจะห้าสิบเมตรญาติโยมนะมันสูง ก็ได้รับความเมตตาจากเจ้าของโดรน โดรนโดรนก็คือบินขึ้นเอาน้ำ ใส่ถัง ถังที่เปิ้นเอา น้ำใส่นะเปิ้นก็ล้างเช็ดถูเรียบร้อยขึ้นบินขึ้นไป บินขึ้นไปบนองค์เศียรพระพุทธรูปแล้วก็ปล่อยน้ำเข้ามิ่นส้มปล่อย สละสลงสงเกตเกล้า องค์พระเจ้าใหญ่ของเราและท่านทั้งหลาย หลังจากนั้นมาก็ ไปรับประทานอาหารฉันเพล รับประทานอาหารฉันเพลเป็นอาหารพื้นเมืองญาติโยม โต๊ะเป็นโต๊ะกลมเป็นโต๊ะจีนแต่เป็นอาหารพื้นเมืองต่างคนก็ต่างเอาไปสู่ไปตำกัน ทางวัดพระพุทธบาทอุดม ก็ได้แปลงข้าวผัด ข้าวผัดไข่ดาวไปจำนวนหนึ่งร้อยกับ หนึ่งร้อยกับ แต่ว่าเปิ้นบ่ได้เอามาตั้งไว้ที่ถวายเพลเพราะว่าหมดไปก่อนเออญาติโยมนะ หมดก็ตั้งใจจะทำบุญ หนึ่งร้อยกับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีอาหารการกินสำหรับกับข้าวหมู่บ้าน ต่างๆหมู่บ้านหัวฝายนี่เปิ้นกับแปลงขนมจีนไดขนมจีนน้ำงิ้ว แล้วก็คุณโยมกนกพิษชัยนาก็แปลงน้ำพริกนะ น้ำพริกผักลวก อร่อยอร่อยสมกับที่ว่าเขาไปกินข้าวบนดอยนะกินข้าวบนดอย ก็ ฉันเพลภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์องค์เณร นะถวายเป็นที่เรียบร้อยต่างคนก็ต่าง รับประทานอาหารร่วมกันอิ่มดีพีบันแล้วก็กลับจาก อันนี้จะเป็นประเพณีส่งน้ำประเพณีถวายพุ่มดอกไม้ญาติโยม เพราะว่าหน้าเทศกาลหน้าหนาวนี่ดอกไม้บ้านเฮามันสวยจดงดงามเป็นดอกไม้ท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกดาวเรืองนะดอกคำผู้จู้ดอกดาวเรือง ดอกไม้สดต่างๆเปิ้นเอามาประดับประดาตกแต่งใส่พานใส่ขันใส่แจกัน เป็นพุ่มเป็นพุ่ม นะญาติโยมก็โอ้ปากันแต่งทำกันไปหลายแต่ละหน่วยงาน ก็ไปถวายพุ่มดอกไม้ถ่ายรูปถ่ายอย่างไว้เป็นที่ระลึก อันนี้เป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานได้สืบสานต่อไป ว่าเรามีพระเจ้าใหญ่ ใหญ่ที่สุดในเมืองฝางเนี่ยญาติโยมนะหน้าตักกว้างสามสิบเมตรหน้าตักกว้างสามสิบเมตรสูงห้าสิบเมตร ตั้งปืนพระเจ้าใหญ่ก็มีอาคาร สำหรับที่พักที่นอนที่ทำ ศาสนกิจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เราได้เริ่มสร้างวางเลิกตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นต้นมาก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นองค์พระ เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของเราชาวพุทธในเขตอำเภอฝางชัยปราการแม่อายและญาติโยม ที่เดินทางมาเอี่ยวเมืองฝางก็ไปเอี่ยวโป่งน้ำร้อน เอี่ยวโป่งน้ำร้อนมาที่วัดพระพุทธบาทอุดมมาผ่อน้ำบ่อสวาแล้วก็ปากันไปโป่งน้ำร้อนแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระเจ้าใหญ่พระเจ้าใหญ่ที่ตำบลโป่งน้ำร้อนโดยเออนี่เลยจบสิ้นนะนอกจากนั้นเขาก็จะไปเอวถ้ำตับเตาขึ้นดอยอ่างขาง ไปเอวรายที่รายต่างที่มีความสำคัญทาง พุทธศาสนาทางประวัติศาสตร์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรรับรู้รับทราบแต่ว่าต้องขอขอบคุณเนอะอนุโมทนา กับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสังฆทาน สังฆทานก็สังละห้าร้อยบาท ก็ บางคนก็รับรายสังโมทนาสาธุ กับหมู่บ้านในเขตตำบลโป่งน้ำร้อนและด้านญาติโยมที่มีจิตศรัทธา รับเป็นเจ้าภาพสี่สังสามสังสองสัง ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย โมทนาสาธุปีหน้าฟ้าใหม่เฮาก็จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันแหมเนาะครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งหนหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่กุมภาเนี่ยจำไว้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ยี่สิบห้าวันพุธนี้เป็นวันพระวันศีลใหญ่ วันพระวันศีลนี้เฮาก็นึกถึงว่าเออเฮาเป็นชาวพุทธ เมื่อถึงวันศีลเมื่อใดก็ไปวัดไปวาใส่บาตรญาติปก หรือบ่ได้ไปวัดไปวาสำนึก อยู่ในจิตในใจเอ๊ะวันนี้จะรักษาศีลจะบำเพ็ญทานศีลภาวนาอยู่ที่บ้านที่จองของเราก็ได้ สิ่งเหล่านี้ที่เราทำไปเนี่ยญาติโยมนะ มันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับตนกับตัว ชีวิตที่มีการให้การให้การร่วมกัน การทำบุญสุนทานเป็นชีวิตที่มีความจุ่มความเย็น ความจุ่มความเย็น เป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับกายประดับวาจาและก็ประดับใจ อันนี้ก็ฝากไว้ว่าทุกวันพระวันศีล เราก็จะไปลืมหน้าที่บทบาทของเราชาวพุทธนะ บทบาทของเราชาวพุทธไปวัดวาอารามไปไหว้ไปสาไปสักการะบูชา อืม อันนี้เป็นหน้าที่ วันนี้จะเอาเรื่องธรรมะทางสุขใหญ่ มาฝากญาติโยมเรื่องของอาภรณ์ของชีวิตนะอาภรณ์ก็คือเครื่องประดับของชีวิตแต่มีอย่างไรพ่อง เปิ้นว่าในโลกมนุษย์เฮาเนี่ย มีดอกไม้เป็นเครื่องประดับ ดอกไม้ขึ้นอยู่ณที่ใด ก็ทำให้สถานที่นั้นดูสดชื่นรื่นรม ไปด้วยความสวยจดงดงามของดอกไม้ ทำให้ผู้ชมเกิดความพึงพอใจ ทำให้รู้สึกว่าโลกนี้มีแต่ความน่าอยู่น่าเพลิดเพลิน ชีวิตของคนเรา มีเกียรติยศเกียรติคุณเป็นเครื่องประดับ ทำให้เห็นว่าชีวิตของเรามีค่า เป็นชีวิตที่มีความสดชื่น น่าทนุถนอม ถ้าปราศจากยศ เกียรติคุณชื่อเสียงเสียแล้วชีวิตของเราก็จะร่วงโรยไป ดังนั้น เกียรติจึงเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันของแต่ผู้รักชีวิต อยากได้มาเพื่อเป็นเครื่องอาภรณ์ประดับชีวิต ฮือเพลิดพริ้ง แต่เกียรติก็เป็นสิ่งที่บอบบาง มีอันชอกช้ำร่วงโรยได้ เช่นเดียวกันกับดอกไม้ ผู้ใดบ่ระวัง เกียรติคุณอาจจะร่วงโรยเหี่ยวแห้งเน่า เหม็นไปทุกโอกาส เกียรติจึงต้องมีสัจธรรมเป็นรากฐานไม่ใช่ว่าเป็นเกียรติของจอมปลอม ไม่ใช่เกียรติที่งามแต่ บ่มีกลิ่น และบ่ใช่เป็นเกียรติที่ดีเรายกย่อง ยกย่องปอปั้นกันเพียงภายนอก อย่างใด อย่างที่เรียกกันว่าผักชีโรยหน้าต้องเป็นเกียรติคุณที่มีเนื้อแท้ เป็น สัจธรรมจึงจะเป็นอาภรณ์ของชีวิตประดับ ความมั่นคงของชีวิตนะเกียรติยศชื่อเสียงนี่เป็นสิ่งสำคัญ อันดอกไม้พร้อมทรัพย์กับความสวย กลิ่นระโรยหอมรื่นชื่นนาสา หอมตลบอบอวนชวนภุมรา ได้บินมาเชยกลิ่น ประทินงามเกียรติยศหอมกว่าบุพชาติ แลวิลาสเลิศล้น ชนชอบหลาน ไม่เหี่ยวแห้งเหมือน ไม้ ให้เสื่อมทราม พยายาม หาเถิดเชิดชูวงนี่เป็นคำกรของ สุนทรภู่ได้กล่าวว่าเกียรติยศชื่อเสียงเนี่ยเอาจะต้องมันมันสร้างมันสมได้คุณงามความดี ก็จะเป็นหลักประกันชีวิตว่าเราเกิดมาครั้งหนึ่ง พยายามทำตนทำตัวเกิดมาทั้งที ทำดีให้ได้ จะตายทั้งทีให้ได้ฝากเดียวไว้ ทำดีไว้ให้ลูกทำถูกไว้ให้หลาน ทำความชื่นบานไว้กับประเทศชาติบ้านเมือง การสร้างความคุณงามความดีนั่นญาติโยมก้อยทำเพียรไป ทีละเล็กละน้อย มันสมมันสร้างมันทำพยายาม เราก็จะพบแต่ความสำเร็จมีเกียรติคุณเกียรติคุณชื่อเสียง อย่างชื่อของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยเนี่ยญาติโยม ครูบาเจ้าเปิ้นก็มีหยังแต่ว่ามีเกียรติคุณ มีธรรมะมีคุณธรรม เขาเรียกว่าครูบาเจ้าศีลธรรม ไปที่ไหนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ประพฤติปฏิบัติอู้จาขานเพราะสนอโสสนอหู ถ้าไปได้ยินเสียงครูบาคนเฒ่าคนแก่เปิ้นเล่าฟังว่ามันจื้นไปถึงอกถึงใจ นี่คือคุณธรรมธรรมะ ที่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มันแช่มชื่นเบิกบานไปทั่วสารพางกายเกียรติคุณชื่อเสียงของครูบาก็กระชอนมาถึงปัจจุบัน ก็ได้สร้างอนุสาวรีย์แห่งความสำเร็จแห่งวีรธรรมที่ครูบามีความกล้าหาญชาญชัย มีอย่างก็ว่าไปตามเหตุตามปัจจัย มากราบมาไหว้สักการะบูชาเหรียญเท้าห้อยคอก็นึกถึงคุณงามความดีของครูบาเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัย เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนเกียรติคุณอาภรณ์ประดับกายเนี่ยควรสร้างควรสมก้อยทำเปลี่ยนไป เฮาจะไปเสาะซื้อหามามันยาก แต่เราก็ต้องเทียทำเมื่อมีโอกาสและเวลา นี่ฝากไว้ว่าอาภรณ์เครื่องประดับ เป็นอาภรณ์ประดับกายประดับใจ คือคุณงามความดีนะ ญาติโยมนะ คุณงามความดีฝากไปเน้อ เอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปส่องทาง วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เป็นวันวิทยุ เป็นวันสื่อสารของโลก เฮามาจนถึงปัจจุบันนี้ เก้าสิบห้า ปี เปิ้นมีวิทยุสื่อสารทั้ง เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม วิทยุสื่อสารมีความสำคัญสามารถที่จะไปถึงบ้านถึงจองถึงที่อยู่ที่อาศัยที่พักหลับนอน เอามีวิทยุเหือเครื่องเนี่ยญาติโยมเปิดไปตลอดทั้งวันนะสถานีวิทยุชุมชนคณะสงฆ์อำเภอฝางเราก็เปิดทั้งวัน อย่างวันนี้ก็เปิดทั้งวันธรรมสารธรรมนำมาเปิดด้วยแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันวิทยุของชาตินะ เก้าสิบห้า ปีเปิ้นสร้างวิทยุขึ้นมาเป็นการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ข่าวสารการบ้านการเมืองการเรื่นเริงบันเทิงต่างๆ ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาว่าวิทยุเฮาสืบสานมาถึง เก้าสิบห้า ปี วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญ ความมีธรรมจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านทั้งหลาย รายการธรรมะประทีปส่องทางต้องขอลาก่อน ขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหรรษา โดยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพร